ก่อน
ปุ้ยคือบ่เก็บกินน่ะล่ะผักหนอกผักใบบัวบกนั่นน่ะ
เก็บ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 อาทิตย์ละเทือ
หือ
คือบ่เก็บมันก็เก็บเก็บกินได้ผักนี่แหละกินเสมอ
พุ่นน่ะสุดยอดเลยพุ่นน่ะ
ผักอื่นบ่นี่แล้ว
ต้นขิงต้นหยังบุ้ย มาข้าวนี่ดกเต็ม
ยังยังไม่เห็นเลย
มาข้าวนี่ดกเต็มต้นเลยพุ่นน่ะ เลิศขนาดเลิศขนาด
ออกกิ่งละห้าลูกกิ่งละสี่ลูก
พุ่นน่ะ
นี่
เลิศอีหลี
ตัดใบออกทิ่มหมดเลย
ไปไปเบิ่งบักเขือเทศเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะตะไคร้เพิ่นน่ะ เฮ้ย
กินแล้ว
เป้ายายเอ้ย จะแม่นสะอ่อนแห้งหลายโอ้โห
เขาปลูกไฮโซจ้า
หือ อยู่นั้นน่ะซื้อกินซื้อกิน
เออเดี๋ยวไม่ต้องซื้อแหละอันนี้หักไปด้วยเด้อ
พอคราวนี้แหละ
หักไปหมดเลยนี่
<laughs> จนว่าเฒ่าว่าแก่
เออให้หักไปหมดเลยนี่เดี๋ยวจะถอนทิ้งแล้วถามว่าเมื่อนั้นถามคือบ่มาคือบ่มาเอา เขาตัด บอก ดีนะไม่ถอนทิ้งเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวไอ้จอยมันต้องมา ไอ้รอไอ้จอยมันต้องมานี่จังสี่มันแสบได้จอยนี่บ่แม่นว่าบ่แสบได้อนี่
ต้อง <laughs> ชิมดูซิมันขมหรือเปล่าถ้ามันจะออกดอกแล้วมันขมนะ ไม่
อืมมันก็บ่คมปานใดวะ
น่ะเห็นบอกเขาว่าแล้ว
อืม นี่นะลูกนี่หน่อย แต่ว่าบ่ติดมันติดอยู่ลูกสองลูกสำนั่นแหละ
อืม อืม เขาเรียกว่าอะไรนะฟัก
ไอ้ฟักฟักแปลงที่ต้มต้มจืดนะ
ฟักแฟงพุ่นนะ
อืมอืมออกออกลูกหน่อยหน่อยมันบ่ติด
เฮ้ย อืม
เข้าหน้าหนาว
เป้าสะอ่อนเพิ่นมาเบิ่งทางพี่ยาย โอ้เขาโคตรไหม <laughs>
มันจะทันกินบ่มันเข้าหน้าหนาวแหละ
มันเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
อืมสับลาบอยู่พุ่นนะ
อืม
โอ้ยบักบวบฝรั่ง พุ่นนะซาบลาบอยู่พุ่นนะ
เดี๋ยวให้ลูกนึงเออลูกนี่บ่ สุกออกบนเดิมลูกใหญ่ล่ะ
ป๊าดพุ่นนะให้จอยบ่เนี่ย
โอ้ยเออเอาไปแกง
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็ เดี๋ยว ตั้งขึ้นเทิงๆก่อน
พุ่นนะ
เพราะว่าอันทางล่างไอ้นั่นมันกินเห็นไหม
อืม
ไอ้ตัวตื่นมันกิน ก็เก็บมาผู้ใดมาก็คนละลูกคนละลูกนั่นน่ะทั่วก็หมดแล้ว
คักเนาะ คนละลูกคนละลูก พุ่นนะ ได้เก็บกี่ฝักได้ยังนี่ยาย
ฮะ
เก็บจากฝักได้ยังข้าวโพดเจ้าน่ะ
เก็บไปเบิ่งฝักหน่อยๆนึงมันบ่แม่นข้าวโพดนั่น
แก่บ่ล่ะ
มันยังบ่ทันแก่
มัน บ่ โอ้ยไปเบิ่งบักพริกเพิ่น ยายเปิดบักพริกโซ่ดู
ยังบ่ทันเก็บ
<coughs>
เบิ่งได้
เบิ่งได้บ่ทันได้เก็บ
เออเบิ่งได้ยังบ่ทันเก็บ
<coughs> มันเก็บ
อันนั้นเขาอัน้
โอ
อันถ้าสิเก็บก็คือจะส่งให้เขา
ย อืม
ก่อนก่อนอัน
อือหือ
ส่งให้เขากัน
บักตุงบักแตงเพิ่นสับลาบไปเพิ่น
มันหักแหละกิ่งนี่หักแหละ
หือพุ่นน่ะ
เมื่อนี่ถอนทิมเมื่อวานนี่ถอนทิมมันเห็นว่ามันมีลูกก็เลยเก็บไว้ว่าสิถอนกับเพาะไอ้เมล็ดผักชีไง
<laughs> ผักชีที่ไหนแล้วนั่งลักผักอีตู
ไม่ จะถอนทิมก็สิหวานผักชีไว้
อ๋อ อ๋อ
อืม ท่านหรอกมันเข้าหนาหนาวแล้วหมดแล้ว
อันต้นโหระพากันถอนทิ่มเก็บไว้จ่อยเนี่ยเด้อ
ลูกๆไปเลย
อิหยัง
เอาไปพอแกงนั่นน่ะ ก็พอได้แกงอยู่เด้อ
โอ้ยเบิ่งสะออนบักพริกเพิ่นเอ้ยจะมันงามแท้ ดกซาบลาบอยู่
มันหัก มันหักเอาเชือกผูกไว้เด้อนี่
บ่
เออมันหัก
อื้อหือ
กิ่งมันหักสั่นมันหมดไปหมดแล้วมันกิ่งมันนี่เอาเชือกผูกไว้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะสุกแดงพุ่น ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาพุ่นน่ะบ่อุ้ยสะอ่อนเราเรา
นี่ค่ะ
เราใส่ใจอีหลีเราปลูกอิหยังเราใส่ใจอีหลี ใส่ใจใส่ความรักใส่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
ยามเช้าข้าวจ้ะ
ใส่ดูผักอีตูน่ะ มันมีให้เก็บบ่ล่ะยาย
บ่มีอีตูก็มีซำนี่ล่ะก็กระเด็ดเสมอไผมากกระเด็ดไผมากกระเด็ดก็ยัง
อืม อันตอนนี้เนี่ยคันถอนที่มาเก็บไว้จอได้แล้วจ้ะ
ถอนไปโลด
ฮะ
ถอนเอาไปปลูกโลด
ถอนยายออกมา
ถอนโลด
ยายถอนช่วยหน่อยสิโอ้ยมันคือบ่ขึ้นรากยาย
เอ้ยกระถอนจังสันบ่ได้แล้วต้องเอานั่นมามัด
เอ้ากับมือหนึ่งก็ถ่ายคลิปเนาะ เจ้าก็ถอนให้นะแม่เจ้าฝีฝีมือในการถอนน่ะอุ้ยเอออุ้ย
อืมนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เข้าหน้าหนาวเลย
แม่นมันเนี่ย
ไปใส่ดินดีไว้ในบ้านก็พอดีนั่นแหละแป๊บเดียว
จ้ะ นี่เราสิไปใส่ไว้ในบ้านแล้วนี่
ปลูกไว้ในบ้านก็ได้กินอยู่ดอก
สิใส่ไว้ในบ้านหม้องเงิน
อืม
เห็นแล้วห้องครัวเจ้านั่นล่ะมันร้อน ร้อนปานอยู่เมืองไทย
อืม
ไทยอยู่ยังมีดินเหลืออยู่
แตงก็เพิ่งจะเก็บไป
พุ่นน่ะน้อยๆนี่
มาอีกแล้วลูกหน่อยๆซ้ำนี่มาอีกแล้ว
<laughs> ปล่อยเพิ่นไว้นะจัง
คันมันมาเนี่ยมันกินบ่ทันแล้วเฮ้ย
อืมเนาะ
มันกินบ่ทัน มันอันเริ่มระหองระแหงแหละ
อืม กินบ่ทันว่าติ
อืมมันบ่ทัน
คันเพิ่นได้ขึ้นได้พึบเดียวเลยเด้นี่
อืมลูกหน่อยๆก็กินไป
บ่ได้หิดอกยายเอ้ย เอาไปใส่อันอันหมกอันปลาซิวกันนะ เก็บของเพิ่นไปใส่หมกปลาซิว
มื้อนี้ก็ตำแตงตำเมื่อวานก็เก็บสองลูกใหญ่บ่เห็นมันแอบอยู่หมองนั้นปาดอีหยังดึงๆสองลูกบักใหญ่สองสองลูกก็กิโลสี่ขีดไหม
ปลา บ่ ปาดติโถ่
เออก็ช่างให้ลงเฟซให้เบิ่ง
ว่าได้เข้าไปเบิ่งหยังอยู่
เออ
บ่ได้ว่าเลิกงานมาก็
มันมาเฮาก็บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้หายทันได้หายใจอยู่
จังซี่แหละมาแล้วว่าสิตัดทิ่มก็มัดว่า ปาดมันออกอีกแล้วมันออกอีกแล้วเธอสิตัดทิ่มให้หยังมันออกอีกแล้วเออตัดลาดไป
ตัดมันไปเฮ็ดหยัง ไป
นี่ได้พยายามสิ
ออกไปเบิ่งข้างในพุ่นอีกห้องหนึ่งเพิ่น อิหยังหั่น
อัน
คะ
ขมิ้นเออบ่แม่น
เอ่อกระขิง
ขิงนะที่ฝังไว้ที่แล้วที่มาบอกว่าเอาตอนนั้นมาฝังไว้นั่นมันบ่มันบ่เกิดก็เลยเอาถอนเอาออกจากลัง
อืม พุ่นน่ะสับหลาดพุ่น
เอาไว้นี่
พุ่นทางพุ่นกับบักพริกเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะมะละขี้นกเพิ่นพุ่นพุ่นน่ะองุ่นเพิ่นน่ะเฮ้ สุดยอดอีหลี พุ่นน่ะต้นขึ้นช่ายเพิ่นน่ะ สุดยอดเลย
เด็ดไปนำเด็ดไปนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอเพิ่นจัดการก่อน มันสิหมดแล้วมีไผ การใหญ่ๆมันนี่
นี่เด้
ยายบ่เห็นคักแม่ยายเจ้าอุ้ยอุ้ยมันสิพัง อุ้ยขาดพุ่นน่ะป๊าดติโถ สุดยอดเลยว่าซั่นเถอะ อื้อหือ โอ้โห ฟังเสียงไหม นั่นน่ะ
ไทยของไทยนะเนี่ย ไม่ใช่ฝรั่งนะ แต่มันโตเหมือนเป็นเป็นฝรั่งนะมาอยู่นี่มันก็ต้องเป็นฝรั่งเลยเนาะ
อืม เขาก็เติบโตแล้วเนาะเขาได้ บัดโธ่
บ่ได้บ่ได้ต้องเอาออกให้หมดก่อน มันมาเบียดต้นพริกบ่ได้
พูน ไปแท้ๆเพิ่นย้านเป็นต้นพริกเพิ่นเฉา เดี๋ยว
บ่อันนี้มันมันเกิดให้มาบักพริกนี่ต้องทะนุถนอมเลยแล้ว
งาน แต่พุ่นน่ะโอ
เดี๋ยว้
ยสุดยอดเลย หอมขนาดย่าเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปไว้ข้างนอกกัน มาก็มาขนเอาของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มาขนเอาของเรา
เนี่ยน้ำซาวเข่า
อืมแต่เธอน้ำเศร้าเขา
บ่ทิมเลยเวลาล้างเขาบ่ทิมเลย เอามาเก็บไว้ถ้ารถอันนั้นรถอันนี้ก็ได้กินอยู่ ก็เกิดให้กับพอได้กินอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่ได้กินเด้อ
หอมขนาดต้นขึ้นช่ายเพิ่นนะสุดยอดของความหอม ปุ่นแอปเปิลเพิ่น <laughs> แอปเปิลหล่นเต็มพื้นอยู่
ไปลูกหนึ่งเมื่อวานนี้เก็บลูกใหญ่หนึ่งพอได้กินเลย
อืม พุ่นน่ะเต็มถุงพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
มัน
พุ่นน่ะ เต็มถุงเลยอันนี้จะไปใส่กระถางปลูกไว้ในบ้านเป็นต้นโหระพาอันนี้ขึ้นช่ายไปแจก ลูกสาวสมน้องหญิงกินพุ่นน่ะบักบวบแต่บักแตงนิดนึงบักบวบน้อยใหญ่เอาละพ่อแม่พี่น้อง
เก็บเมื่อวานนี้นี่เหี่ยวเลยเนี่ยแป๊บเดียวเอง นี่
พูดเลย
นี่
เก็บเมื่อวานสดๆปาดโถพุ่นน่ะ
อืมมันนี่เหี่ยวเลย
อือหือ
อืม
สุดยอดสุดยอด เพิ่นปลูกยังเพิ่นก็ได้กินดอกเพิ่นใส่ใจพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะได้ละของฝากละเยอะแยะละพุ่นสุดยอดละจ้ะ คักแล้วคักแล้ว